แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับถั่วดาวอินคาว่าเขามีประโยชน์มีสรรพคุณและเหมาะกับใครบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันครับในช่วงของสถานีสุขภาพกับนิเคโอครับ
ช่วงสถานีสุขภาพกับนิเคโอะ
ปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังกันนะคะ อย่างเช่นโรคหัวใจ ความดัน หลอดเลือด เบาหวานนะคะ คนส่วนใหญ่ไม่เคยทราบเลยว่า มันมาจากการทานอาหารที่ไม่สมดุล ซึ่งอาหารห้าหมู่เนี่ยเราต้องทานให้ครบทั้งห้าหมู่ แต่ปัจจุบันนี้ผู้หญิงอ่ะ กลัวกลุ่มไหนมากที่สุดทราบไหมคะ กลัวกลุ่มของไขมันนะคะ เพราะกลัวว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ ไปเป็นไขมันสะสมทำให้เราอ้วน แต่จริงๆแล้วไขมันเนี่ยนะคะ มันเป็นหมวดซ่อมแซมค่ะ เอามาซ่อมผนังเซลล์ ซ่อมเยื่อหุ้มเซลล์ประสาท ซ่อมสมอง และจะมีคำคำหนึ่งนะคะ เรียกว่ากรดไขมันจำเป็นนะคะ ก็คือ essential fatty acid ทีนี้ คำว่า essential เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวค่ะ ก็คือโอเมก้าสามกับโอเมก้าหก โอเมก้าสามมาจากไหนค่ะ ก็จะมาจากสองแหล่งนะคะ ก็คือมาจากแหล่งพืชแล้วก็แหล่งสัตว์นะคะ แหล่งพืชก็คือถั่วดาวอินคานะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะก็จะมีโอเมก้าสามนะคะ โอเมก้าหกก็มาจากน้ำมันพืชนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราทานแทบทุกมื้อทุกวัน โอเมก้าสามกับโอเมก้าหกเนี่ยเวลาทานเข้าไปในร่างกายเนี่ยเราต้องได้รับในสัดส่วนที่พอดีกัน มันจะควรจะเป็นหนึ่งต่อสามถึงหนึ่งต่อห้านะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราได้โอเมก้าหกเยอะเกินไป บางทีเป็นหนึ่งต่อยี่สิบหรือบางทีหนึ่งต่อสามสิบ นี่เวลาโอเมก้าหกสูงมันเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดสภาวะการอักเสบขึ้นในร่างกายนะคะ เรียกว่า inflammation นะคะ เมื่อไปอักเสบที่เส้นเลือด เล็กๆค่ะ โดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอ่ะ ก็จะทำให้ เส้นเลือดหัวใจตีบ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ หัวใจขาดเลือด หัวใจวายได้นะคะ หรือคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ปกติแล้วเบาหวานนี่เกิดจากบริโภคแป้งกับน้ำตาลมากเกินไป แล้วแป้งกับน้ำตาลเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับตับอ่อน ซึ่งเป็นตัวผลิตอินซูลินเนี่ยนะคะทำให้ตับอ่อนเนี่ยอักเสบนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดเป็นเบาหวานขึ้นนะคะ หรือแม้แต่นะคะเวลาไปอักเสบที่กระดูกอ่อน ก็จะมีโอกาสที่ทำให้มีข้อเสื่อมก่อนวัยอันควร หัวเข่าก็จะก๊อบแก๊บบางทีปวดหลังนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะเราได้โอเมก้าสามอ่ะค่อนข้างน้อยหรือบางวันแทบไม่ได้เลย เราควรนะคะได้รับโอเมก้าสามให้มันสมดุลกับโอเมก้าหก ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมนะคะ ที่เป็นโอเมก้าสามนั่นก็คือโอเมก้าสามจากถั่วดาวอินคานั่นเอง จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันปลูกในที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นดินเนี่ยจะเป็นดินที่ปลอดสารพิษนะคะ และก็อยู่ในรูปของออร์แกนิก และก็มีโอเมก้าสามในปริมาณที่ค่อนข้างสูง จะมีวิตามิน อี และวิตามิน เอ ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จะมีคุณสมบัติที่ช่วยต้านการอักเสบ เพราะฉะนั้นมันจะเสริมฤทธิ์กับโอเมก้าสาม ทำให้ประสิทธิภาพในการที่จะไปคานสมดุลกับโอเมก้าหกเนี่ยได้สูงขึ้น